สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเชิญอาจารย์มาเล่าให้เกษตรกรฟัง ก็คือมีเกษตรกรเขาถามเรามาว่า อยากให้ช่วยเล่าว่าแผนการผลิตทุเรียนในรอบปีเนี่ยสำหรับการผลิตทุเรียนเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน และแต่ละขั้นตอนเนี่ย แบ่งช่วงเวลายังไงบ้าง ผมก็เลยนึกถึงวิชาไม้ผลเศรษฐกิจ
ค่ะค่ะ
เรื่องของการวางแผนการผลิต คราวนี้เนี่ยเราก็เอาวิชาการวางแผนการผลิตทุเรียนเข้ามา ลงย่อยเพื่อให้เกษตรกรได้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พูดถึงการผลิตทุเรียนอาจารย์ ไม้ผลเราทำทั้งปีเนาะ
โอ้ คือวันนี้เราอยู่สวนทุเรียนน่ะเราเน้นที่ทุเรียนเนาะ
ครับ
คือทำทั้งปีชาวสวนทุเรียนต้อง ปฏิบัติงานทั้งปีก็จะมีปฏิทินการทำงานในแต่ละเดือนเนี่ยคือครบทั้งปีเลยคือสิบสองเดือน
สำหรับทุเรียนเป็นไงบ้างอาจารย์ในสิบสองเดือนนี้ เขาเริ่มจากตรงจุดไหน ในรอบ
ตรงจุด
ในรอบการผลิต
อ่าในรอบการผลิตเขาจะเริ่มหลังจากเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว อ่าเขาจะตัดแต่งกิ่ง
ครับ
นั่นน่ะคือเขาเริ่มแล้ว
หลังจากที่เขาตัดลูกออกไปหมดต้นแล้ว
ก็จะเป็นการเริ่มรอบการ ผลิตใหม่ของปีถัดมา
ครับ
ใช่ไหมฮะหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตตัดลูกออกจากต้นแล้วเนี่ยอ่านั่นคือจบสำหรับ ปีนั้นนี้ก็จะเข้าสู่การผลิตในปี มันคือมันจะต่อเนื่องกันสองปีเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีค่อมกันอย่างปีเนี้ย ปีหกสาม หน้าก็เป็นหกสี่เพราะฉะนั้นหกสามเขาก็จะทำมาตั้งแต่หนึ่งเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อไหร่อันนี้อย่างอย่างสวนสวนเนี้ยเก็บเมื่อมีนา เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จมีนา ก็มีเวลาโน่นนี่นั่นก็จะเริ่มรอบของประเด็นการผลิตของปีหกสามนี่ก็คือเดือนเมษา เพราะฉะนั้นทั้งปีสิบสองเดือนเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงของการบำรุงต้นสร้างชุดใบใช่ไหมให้ต้นทุเรียนมันมีการแตก ชุดใบออกมาให้เพียงพอแล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งเอากิ่งที่มันแห้งมันตายกิ่งที่เป็นโรคพวกนั้นออก แม้กระทั่งขั้วเก่าของผลที่ตัดออกไปที่มันยังเหลือเขาก็มีการแต่งออกเอาความไม่สมบูรณ์อะไรหลายๆอย่างออกไปจากต้นทุเรียนเพื่อที่เขาจะจัดการให้น้ำให้ปุ๋ย
อาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนที่จะลงรายละเอียดผมเอาสูตรที่ชาวสวนเขาท่องกันก่อน ตัดลูกปุ๊บ หลังจากนั้น คุณต้องใช้เวลากลับมาเนี่ยมาดูแลต้นอยู่สี่เดือนออกดอกสองเดือนดูแลลูกหกเดือนอันนี้เป็นแผนคร่าวๆของชาวสวนคราวนี้พอมาในเชิงวิชาการเนี่ยขอให้อาจารย์แยกย่อยเลยว่าการเตรียมต้นการเตรียมการออกดอกการเตรียมดูแลลูกการเตรียมเก็บเกี่ยวเนี่ยแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่
สี่สองแล้วก็หก
อ่าครับ
ก็รวมเป็นสิบสองเดือนก็คือทั้งปีอ่ะ ก็คือในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยสิ่งที่ชาวสวนจะต้องทำก็คือทำให้ต้นทุเรียนนะมันเกิดการสร้างชุดใบขึ้นมาก็จะมีการสร้างชุดใบอย่างน้อยให้มันได้สักอย่างน้อยเลยหนึ่งชุดใบแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำสองชุดใบในช่วงสี่เดือนแรกเนาะถ้าสมมติสวนนี้ใช่ไหมคะสวนนี้เริ่มตั้งแต่เมษาจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่าชาวสวนเนี่ยจะทำแบบไหน จะทำแบบทีเดียวสามชุดใบเลยหรือสองชุดใบแล้วก็มีการทำสาร หรือไม่ทำสารก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยให้ได้สองชุดใบมันก็ใช้เวลาสี่เดือน ซึ่งการใส่ปุ๋ยการให้น้ำเนี่ยมันก็มีสูตรอยู่แล้วว่าเราควรจะบำรุงรากด้วยเนาะเออบำรุงต้นในส่วนเหนือดินด้วยอันนี้ก็ต้องฟื้นฟูต้นที่มันผ่านการเลี้ยงลูกมาเป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพต้นให้พร้อมสำหรับการออกดอกนี่คือเขาปฏิบัติกันอยู่ประมาณสี่เดือนให้ได้สองชุดใบแล้วพออีกสองเดือนถัดไป ก็คือถ้าอย่างนี้เรานับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ถูกไหมกรกฎา พอสิงหาเนี่ย กันยาเนี่ยเป็นเรื่องของการ ให้ต้นมัน เป็นไงฮะสะสมอาหารพร้อมสำหรับการออกดอกคือในช่วงสี่เดือนเนี่ย ถ้าสองชุดใบเนี่ยเขาได้เนาะเขาก็จะเข้าสู่ในช่วง ทุเรียนมันจะประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันในแต่ละชุดใบถ้าประมาณสี่เดือนนั่นแสดงว่าก็ได้สองชุดใบเต็มที่เลยแล้วก็สามารถที่จะเจอสภาพอากาศเหมาะสมมันก็พร้อมที่จะออกดอกได้เพราะว่าต้นมีการสะสมอาหารมาสักช่วงหนึ่งเพราะนั้นสองเดือนถัดมา สิงหากันยาเนี่ยบางสวนก็มีการใช้สารทำสารแพคโคแล้วก็ให้ต้นมันชะลอการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบที่เรา มีการใส่ปุ๋ยบำรุงมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือให้เขาสะสมอาหารแล้วก็ชะลอการเจริญเติบโตด้วยพอสภาพอากาศเย็นมาในช่วงประมาณเดือนสักตุลาอย่างเงี้ยเขาก็จะออกดอกได้ในช่วงประมาณนั้นแต่ทีนี้ ถ้าเป็นการทำสวนที่ไม่ได้ทำสารเป็นฤดูปกติเนี่ยเขาอาจจะเริ่มสัก ประมาณมิถุนาเริ่มฤดูการผลิตตั้งแต่มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยาสี่เดือนหรืออาจจะเริ่มกรกฎามาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนแล้วก็เริ่มตัดแต่งกิ่งบำรุงต้นตั้งแต่เดือนไหนก็นับมาประมาณสี่เดือน ก็จะอยู่ในช่วงนั้นซึ่งในช่วงแรกของการดูแลชุดใบเนี่ยสร้างชุดใบเนี่ยสิ่งที่ชาวสวนจะต้องระวังเพราะว่ามันเป็นช่วงของฤดูฝนด้วยในช่วงนี้ความชื้นก็สูง แล้วก็ฝนก็อาจจะมีมาเยอะอันนี้ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของโรค พวกราใบติดอย่างเงี้ยค่ะอ่าแอนแทรคโนสอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในชุดใบที่เรากำลังสร้างได้ นะอันนี้คือสิ่งที่ชาวสวนอาจจะต้องใช้พวกสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราเข้ามาช่วยด้วยค่ะอันนี้เป็นอันที่หนึ่งเนาะ มีอะไรต้องการเพิ่มเติมไหมคะในสำหรับ สี่เดือนแรก
ก็โอเคครับ ง่ายๆคือเป็นการเตรียมต้นให้พร้อมสำหรับการผลิตในฤดูกาลถัดไป คำว่าให้พร้อมก็คือให้มันสะสมอาหารให้มันมีพลัง พร้อมที่จะผลิดอกออกผลในฤดูกาลถัดไปใช้เวลาโดยคร่าวๆก็คือ สี่ถึงหก เดือน แล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่ฝนฟ้าเพราะไม้ผลไม้ยืนต้นมันเป็นการเติบโตตามฤดูกาลเนาะอาจารย์ คราวนี้หลังจากที่บำรุงต้นบำรุงใบมาพร้อมแล้ว อันที่สองก็คือการชักนำการออกดอกใช่ไหมอาจารย์
อืมก็เป็นระยะของการ
การเตรียมการออกดอกเขาเรียกกันเนาะ
ระยะดอกก็แหละระยะใบระยะดอกระยะผลอันนี้เราง่ายๆอีกสองเดือนก็เป็นเรื่องของระยะดอก พอต้นสะสมอาหารพร้อม สภาพอากาศมาอุณหภูมิต่ำได้ แล้วก็มีการทำให้เกิดความเครียดโดยงดน้ำทำให้เกิดความเครียดด้วยหลายๆอย่างพวกนี้รวมกันก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ต้นทุเรียนออกดอกได้ แล้วระยะดอกเราก็จะเห็นว่ามันมีตั้งเก้าระยะ ในช่วงสองเดือนเนี้ย ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องมีการจัดการทั้งในเรื่องของการแต่งดอกออกถ้าปริมาณดอกมันเยอะหรือดอกมันเกิดณตำแหน่งที่อยู่ ปลายกิ่งมากอย่างเงี้ยหรือตำแหน่งที่โอกาสที่จะไว้ลูก หรือทำให้เกิดกิ่งมันฉีกขาดเนี่ยกิ่งมันขนาดเล็กเกินไปเนี่ยตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องเอาออกสอยออกแล้วก็แต่งดอกให้มันพอดีซึ่งในช่วงดอกเนี่ยเขาอาจจะแต่งดอกก็สองสามครั้งมาตั้งแต่ระยะที่เป็นระยะมะเขือพวงเล็ก มาเป็นระยะกระดุมซึ่งพอในระยะที่เป็นหัวกำไลเขาจะไม่แต่งแหละแล้วก็ ระยะดอกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของการให้น้ำนะอันนั้นเราอาจจะมีคลิปอื่นๆเนาะที่เป็นลงรายละเอียดเรื่องสภาพวิกฤตอะไรต่างๆที่มันจะไปมีผลต่อการร่วงของดอกหรือไปมีผลต่อการออกดอกอะไรเงี้ยแต่เราเอาคร่าวๆว่า พอสองเดือนเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของชักนำให้เกิดการออกดอกเขาก็อาจจะใช้สารแพคโคในช่วงสองเดือนเนี้ยใช้สารแพคโคมาช่วยในเรื่อง ความเข้มข้นที่ระดับที่ไม่สูงมากก็คือให้ออกดอกแต่ไม่ใช่เป็นการทำนอกฤดู แต่ถ้าใช้สารความข้นที่มันสูงขึ้นไปตั้งแต่พัน พี พี เอ็ม ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เนี่ยนี่เป็นการส่งเสริมให้มันเกิดการออกก่อนเวลาคือเร็วละค่ะแล้วก็ปริมาณดอกต่อต้นก็จะเยอะมาก แล้ว ถัดมาก็เป็นเรื่องของการพัฒนาผลก็จะครบหนึ่งปีพอดี ซึ่งในเรื่องการพัฒนาผลช่วงแรกก็ต้องมีการแต่งผล ไว้ผล นะตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ดูทรงผลผลทรงที่ได้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ถ้ามันทรงไม่ได้เขาก็จะมีการแต่งออกด้วยแล้วก็มีการใช้ปุ๋ยบำรุงให้มันเกิดการพัฒนาซึ่งระยะผลก็ถือว่าเป็นระยะที่ต้องการน้ำต้องการธาตุอาหารเยอะ ปริมาณการให้น้ำเนี่ยก็มีผลในเรื่องของการพัฒนาผลเหมือนกันในช่วงประมาณเดือนแรกเนาะแล้วก็ประมาณถึงประมาณสองเดือนของการติดผลเนี่ยเป็นช่วงที่แต่งผลได้ นะอายุผลไม่เกินสองเดือนแต่งผลได้หลังจากนั้นพอเลยจากระยะที่เป็นกระป๋องนมแล้วก็จะไม่ค่อยแต่งแล้ว นั่นแสดงว่าคือไว้ผลนะตำแหน่งที่โอเคเหมาะสมแล้วก็ คิดว่าพอดีกับความสามารถของต้นที่จะเลี้ยงลูกไว้ได้ แล้วก็ให้ผลมันพัฒนาเข้าสู่ ระยะ สุกแก่ระยะบริบูรณ์ก็จะไปเก็บเกี่ยวสักประมาณ พฤษภามิถุนาถูกไหมคะระยะผลก็อาจจะไปจนถึงเมษาโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณสี่เดือนสำหรับสร้างใบสองเดือนสำหรับดอกแล้วก็อีกหกเดือนสำหรับผลก็จะประมาณนี้
คราวนี้พูดถึงความเสี่ยงของการผลิต พอเราพูดถึงไม้ผลเชิงเศรษฐกิจก็ต้องพูดถึงความเสี่ยงด้วยอาจารย์ คราวนี้ในช่วงระยะเวลา สองสาม ปีที่อาจารย์ทำคลิปที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้อาจารย์แชร์ความเสี่ยงสักสองสามอย่างที่ เกษตรกรจะไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการ หรือจะเกิดผลอะไรที่เขาควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยสักสองสามเรื่อง
ความเสี่ยงที่เจอเยอะสำหรับทุเรียนก็เรื่องของ การสร้างชุดใบตั้งแต่ครั้งแรกเนาะ ที่มันจะมีในเรื่องของปัญหาพวกเชื้อราเพราะว่าการสร้างชุดใบเนี่ยมันเป็นช่วงของฤดูฝนการแตกใบอ่อนเนี่ยการสร้างใบชุดหนึ่งชุดสองเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝน เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาใบให้มันเป็นใบที่จะพร้อมที่จะบำรุงผลผลิตในรอบปีนั้นนะมันก็ต้องมาจากใบที่สมบูรณ์ใบที่สุขภาพดีสร้างอาหารได้ดีเพราะนั้นการดูแลชุดใบที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจขั้นแรกเลย แล้วก็ ปัญหาของการสร้างชุดใบในช่วงนั้นก็คือเรื่องของการเกิดเชื้อรา เราจะเห็นหนึ่งราใบติดเกษตรกรอาจจะต้องดู ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอหน่อยเนาะเดินดูสวนเพราะว่าช่วงฝนชุกอะ โอกาสที่จะเกิดราใบติดมีเยอะแล้วก็แอนแทรคโนสเนี่ยลักษณะมันก็จะต่างกันอยู่เนาะ อาจจะมีลักษณะที่เป็น ราใบติดเขาก็บางทีเขาก็เรียกราใบไหม้นั่นแหละใช่ไหมแล้วก็รากเน่าโคนต้นเน่าก็ถือว่าเป็นโรคที่มันมากับทุเรียน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลต้นเนาะขึ้นอยู่กับการดูแลต้นสภาพความสมบูรณ์ของต้นเป็นยังไงคือต้นสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย ต้นมันก็สามารถที่จะมีกลไกในการป้องกันตัวเองจากการเข้าทำลายพวกนี้ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเราต้องควบคุมต้องช่วยด้วยความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแน่นอน ขาดไม่ได้คืออากาศ สภาพอากาศ
ฝนฟ้าอากาศ
ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีผลในทุกระยะเลย สภาพอากาศฝนชุกในช่วงสร้างชุดใบก็มีปัญหาในเรื่องของ คุณภาพของโรงครัว ที่จะมาเลี้ยงลูก พอจะชักนำให้เกิดการออกดอกถ้าสภาพอากาศไม่เหมาะสม ฝนยังชุกอยู่ อากาศเย็นยังไม่พอ สภาพเครียดของพื้นที่ใต้ทรงพุ่มยังไม่ถึงเนี่ย ก็โอกาสที่จะเกิดดอกก็น้อยเพราะนั้น ถ้าดอกไม่มาเนี่ย เรา มองผลผลิตไม่ได้แล้ว ใช่ไหมฮะสำหรับไม้ผลเศรษฐกิจ แล้วยิ่งเป็นไม้ผลที่เป็นฤดูกาลด้วยแล้วออกดอกติดผลครั้งเดียวเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ย มันยิ่งส่งผลในเรื่องของผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจแน่นอน ถ้าไม่ออกดอก คือการสร้างชุดใบเนี่ยเรามีโอกาสสร้างชุดใบได้เรื่อยๆนะจะว่าไปแล้วเนาะแต่ว่า เรื่องของดอกเนี่ย มันมีเรื่องของอากาศมาเป็นตัวกำหนดในเรื่องการออกดอก ชาวสวนหลายๆที่เขาก็จะบอกว่า เราไม่ควรจะให้ดอกมาล่าเกินปลายปี เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอากาศมันจะเริ่มไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะอ่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงสามเดือนที่มีโอกาสส่งเสริมการออกดอก แต่ปีนี้ตุลาเราเจอฝนเยอะมาก ดอกก็จะมาพฤศจิกา มาประมาณกลางๆพฤศจิกาเริ่มอากาศเย็นลงมา ต้นก็สภาพแวดล้อมเนี่ยต้นทุเรียนก็จะ ได้รับอุณหภูมิต่ำ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ออกดอก อันเนี้ยหนึ่งสภาพอากาศถือว่าเป็นสภาพวิกฤตของการทำสวนเลยค่ะ
ก็อันนี้เป็นส่วนของแผนการผลิตที่เกษตรกรจะต้องทำความเข้าใจ คราวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะแล้วสวนที่เขาทำเนี่ยเรามีตัวอย่างสวนสวนหนึ่งอาจารย์คือสวนนี้แหละที่อาจารย์ยืนอยู่นี่แหละสวนของพี่สาวอาจารย์ลำแพน ซึ่งของเขา ถ้าเราเอามาจับคู่กับสิ่งที่อาจารย์พูดไปทั้งหมด สิ่งที่อยากเล่าก็คือว่าช่วงเดือนมีนาเขาตัดผลผลิตนะอาจารย์แล้วก็ นับ นับเมษาพฤษภามิถุนา
อ่าเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
สิงหา สี่เดือนครึ่งพอดีเลย
ใช่ค่ะ คือทำสารตอนเดือนสิงหา
คราวนี้เนี่ยการทำสารมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีรายละเอียดเยอะ
เราเคยพูดไปแล้วไหมคะ
ใช่เราเคยพูดไปแล้วก็ไปดูจากคลิปนั้นแต่อันเนี้ยเราจะสรุปว่าเขาใช้สารตอนเดือนสิงหาก็คือความเข้มข้นที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้แพคโคที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวดละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรมันก็ได้สารเข้มข้นเท่าไหร่นะอาจารย์
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม
ครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตามแผนที่พี่สาวอาจารย์ลำแพนวางไว้คือเขาฉีดสารกลางสิงหาภายในหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนเขาจะต้องได้ดอกแต่สภาพอากาศไม่เป็นใจเขาก็ได้ดอกช้าไปเขาบอกว่าช้าไปเกือบเกือบสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์เลยนะกว่าจะได้มาแต่ก็ยังได้อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันในแปลงเลยดีกว่าครับอาจารย์เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราพาเกษตรกรดูต้นเลย
เป็นไงคะ กำไรแล้ว
เป็นไงครับ
อ่าอาจจะมีระยะที่เป็นมะเขือพวงโผล่มาอยู่
อ่าหัวกำไรแล้ว
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือเป็นระยะหัวกำไลเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูต้นหลังอาจารย์ลำแพนเอง
อ่า
เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆอันนี้เป็นช่วงที่เราอยากให้เกษตรกรได้สัมผัสในสวนว่าเออ
ใช่
แล้วไอ้ที่เขาวางแผนเนี่ยทำได้จริงๆงั้นหรือเปล่า
ก็ได้แต่ว่า
มีปัญหาวิกฤตเขาก็ต้องแก้ไขไป
เออใช่แก้ไขแต่ว่ามันก็จะขยับ แผนเขาก็จะขยับแล้วเขาก็จะมีแผนปรับปรับแผนตามอากาศที่มันเจอเนาะปีนี้เนาะแต่สุดท้ายเขาต้องปรับแผน
ใช่ แล้วไอ้แผนที่ปรับเนี่ย
อืม
มันเกี่ยวโยงสภาพอากาศเนี่ยมันเกี่ยวโยงถึงการรดน้ำการใส่ปุ๋ยการใช้ยากำจัดป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยเพราะว่าพออากาศเปลี่ยนเนี่ยศัตรูพืชบางทีก็มานะอาจารย์
อืมใช่ใช่อืม
แล้วก็ต้นเนี่ย
โอกาส
พอมันไม่ออกดอกเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือใบอ่อนมา
ใช่
เขาก็ต้องปรับแล้ว
เขาก็ต้องปรับเขาปรับมาก่อนหน้านั้นมันมีการแตกใบอ่อนมาช่วงกันยาตุลาเนาะอ่าเพราะว่ามันมีฝนเยอะนั้นเขาก็ต้องมีวิธีการต้องช่วยคุมใบอ่อนด้วย
ครับ เพราะว่าหลายๆคลิปที่เราทำไปเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของการจัดการช่วงวิกฤตแล้วเราก็อยากเล่าให้เกษตรกรฟังว่าถ้าคุณเข้ามาทำสวนทุเรียนเนี่ยคุณต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้เพราะแต่ละปีเนี่ยสูตรไม่เหมือนกันเลยนะ
โอ้เราต้องปรับตามสภาพอากาศปรับหน้างานค่ะเขาเรียกว่าปรับหน้างานเนาะ
ครับ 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 พูดง่ายๆอาจารย์ปีที่แล้วเนี่ย ดูดอกอะดอกมันยังสั้นกว่านี้เพราะว่ามันออกเร็วไงปีนี้ผมออกช้าดูดิ
ใช่ เพราะว่าเขาทำแพคโคเนาะใช้สารแล้วออกดอกตามแผนคือปีที่แล้วเนี่ยออกดอกตามแผนขั้วก็จะสั้นเพราะว่ามันก็มีผลในเรื่องของการแบ่งเซลล์ขยายขนาดของเซลล์เนาะขั้วก็จะสั้นแต่ปีเนี้ย บังเอิญพอทำสารมาแล้วมาเจอฝนด้วยฤทธิ์ของสารก็จะเริ่มหายไปแล้ว อ่าแต่ต้นก็สะสมอาหารมาได้ระดับหนึ่งแต่ว่า อุณหภูมิยังไม่ได้ อากาศเย็นยังไม่ได้ต้นสะสมอาหารมาได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าอากาศไม่ได้พออากาศได้ก็มาก็คือขั้วก็จะไม่สั้นคล้ายๆกับจะเป็นเหมือนแบบ ทุเรียนไม่ทำสารอ่ะ
เพราะนั้น
อืม
สูตรที่บอกว่าพอทำสารทุเรียนออกดอกต้อง ฉีดจิ๊บบางทีเกษตรกรก็ต้องทำความเข้าใจแล้วว่ามันจำเป็นตามนั้นหรือเปล่าเพราะว่าระยะเวลามันคลาดเคลื่อนไง
ใช่อันนี้ก็ไม่ต้องหรอก
ครับ
ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราเดินดูไปฝั่งนู้นอีกจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้ เกษตรกรเห็นว่าถ้าสองร้อยต้นออกสามต้นถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะอาจารย์ ถูกป่ะ
หมายถึงอะไรคะสองร้อยต้น
ถ้าสมมุติว่าผมมีทุเรียนสองร้อยต้นแล้วผมสามารถทำเป็นตามแผนได้แค่สามต้นน่ะอาจารย์ถือว่าผมสำเร็จไหม
อันนั้นก็น่าจะต้องไปทำอาชีพอื่นแล้วค่ะ
คือมีคำถามไงอาจารย์บางคนก็บอกว่าอุ้ย ออกแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนหมายถึงว่ามีร้อยต้นออกแค่สี่สิบต้น หรือว่าออกแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อันนั้นก็ยังถือว่าโอเคนะก็ใกล้เคียงกับครึ่งๆอ่ะเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมสภาพอากาศได้ไงเพราะฉะนั้นเราก็ไปจัดการสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อ่ะ เราก็มาทำกับสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วกันในเมื่อมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นก็รอปีหน้า เพราะว่าถ้าสภาพอากาศอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วอ่ะโอกาสที่จะออกดอกมันก็จะน้อยแล้วค่ะ
แต่ว่า เพราะฉะนั้นในการชิงไหวชิงพริบกับสภาพอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่เกษตรกรจะต้องเท่าทัน
ใช่เท่าทันต้องเท่าทัน
เดี๋ยวเราเดินดูต้นต่อๆไปอาจารย์เพื่อให้สมกับหลักสูตรที่อาจารย์มาแชร์เรื่องของไม้ผลเศรษฐกิจคือต้องผลิตได้ตามที่วางแผนเพราะว่าอาชีพคุณคืออาชีพเกษตรกร
อืม
จะต้องผลิตได้ถ้าผลิตไม่ได้นี่ก็ ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะ
อืม
เนี่ยต้นนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
โอ้ตรงนี้ก็ โอเคแล้วค่ะ จำนวนดอกขนาดนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่า ต้นก็ประมาณสี่เมตรอะทรงพุ่ม
ครับ
ใช่ไหมฮะเออสี่เมตรถึงสี่เมตรครึ่งเอง ยังไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แล้วได้ดอกประมาณ ปริมาณขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างอีกอาจารย์ ช่วงพาชมสวนท้ายคลิป ก็จะต้องมีผลงานที่ให้มันสอดคล้องกับที่คลิปที่อาจารย์คุยหน่อยละ
ปีนี้สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราไปดูคลิปเก่าเนาะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นน่ะ ก็คือเรื่องของ เอ่ออย่างปีที่แล้วเราจะเห็นเลยว่าชุดใบอย่างชุดใบเนี่ย หมายถึงชุดใบที่เขาช่วงทำสารในใบเขาจะเล็กกว่านี้เยอะเลยอันนี้คือเขาแตกมาทีหลังนั่นเนี่ยนี่เห็นไหมฮะนี่เป็นชุดที่เขาคุมแล้ว นี่ก็เริ่มมีใบอ่อนมาแล้ว ใช่ไหมลักษณะ ทุเรียนทำสารก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ข้อป้องก็จะสั้นเนาะ
คือสภาพอากาศจะยังไงแล้วแต่ ใบเบยคุณจะไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ
อ่า แต่ต้องได้ดอก
คุณต้องได้ดอกนะ
เพราะว่า มันเป็นตัวที่จะประเมินผลผลิตในอนาคตไงจะใบเขียวใบมันใบเล็กใบใหญ่แต่ว่าการออกดอกติดผลเนี่ยอันนี้คือตัวประเมินเรื่อง
ประเมินความสำเร็จในการทำสวน
อ่า อ่าใช่ประเมินความสำเร็จในการทำสวน แต่สุดท้ายแล้วก็จะมีใบอ่อนมาแทรกมาอะไรแต่ได้ดอกติดผลก็ มีโอกาสที่จะ มีความสำเร็จสูง แล้วก็ค่อยไปดูในเรื่องคุณภาพของผลอีกทีนึงคือปริมาณได้ คุณภาพต้องได้ด้วย ส่งผลเป็นยังไง เอ บี ซี ได้เลยเหรอคะ
สมมุติเราทำสวนนะ
ค่ะ
ถ้าเราต้องประกาศให้ตัวเองทราบว่า ฤดูกาลนี้ฉันจะไม่มีทุเรียนขายหรือฉันจะ ได้จากที่วางไว้ สิบห้าตันจะเหลือเพียงแค่ สี่ตัน
อ่า
คิดมากกันนะเพราะดอกเบี้ยค่าปุ๋ยค่ายามันเดินไปแล้วอาจารย์
อืมเอาเป็นว่าเราก็จะได้ ปีนี้ก็เขาก็มาเตือนเรานิดนึง มาเตือนเราว่าหนึ่งคนควบคุมสภาพอากาศไม่ได้นะสิ่งที่ชาวสวนจะต้องเรียนรู้นอกจากเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมี ป้องกันกำจัดโรคแมลงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมากก็คือหนึ่งพืชกับสภาพอากาศการตอบสนองทางสรีรวิทยากับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละเดือน ในแต่ละช่วงของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างชุดใบการออกดอกการติดผล อันนี้คือสิ่งที่ชาวสวนจะต้อง หันมาให้ความสนใจและก็ทำความเข้าใจพวกนี้ให้ให้เยอะ เนาะมันก็จะทำให้เรา ง่าย ง่ายขึ้นสำหรับการทำสวน
มาอาจารย์เดี๋ยวเรามาเดินดูต้นที่มัน ผลิดอกออกผลกันอีกหน่อยนึง
ก็ติดก็ออกดอกทุกต้นแล้วล่ะค่ะยกเว้นต้นเล็กที่เขาเพิ่งปลูกใหม่เนาะ อืมก็ออกออกทุกต้น
บางทีเนี่ยเกษตรกรที่เห็นภาพออกดอกผลต้นเงี้ยบอกอยากรู้จังเลยใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไร บางทีแค่อาจจะถามมีคนถามอาจารย์ไหมต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไร
เคยค่ะ เคยเคยก็มีถามว่าใส่อะไรบ้าง จริงๆเรื่องปุ๋ยเนี่ย มันก็มีสูตรอยู่แล้วมันมีรูปแบบของการ ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วช่วงของการทำชุดใบเราก็ ใช้เสมอร่วมกับปุ๋ย อินทรีย์ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราจะใช้เราก็ดูขนาดทรงพุ่ม ทรงพุ่มเราใหญ่แล้วก็ใช้ปริมาณปุ๋ยเยอะทรงพุ่มเราเล็กแล้วก็ลดปริมาณปุ๋ยมานั่นนะคือเป็นเรื่องของการฟื้นฟูต้นเนาะ
ครับ
อ่าคือทำไมถึงใช้สูตรเสมอทำไมต้องใช้อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูระบบรากด้วย ใช่ไหมคะเออแล้วตัวปุ๋ยเคมีแน่นอนมันให้ทั้ง เอ็น พี เค เนาะถูกไหมคะเออมันก็ ทำให้ต้นมันอยู่ในสภาพที่ฟื้นตัวได้เร็ว คือระบบราก เขาก็หนึ่งทำงานมาทั้งปีอะเหมือนกันเนาะก็ต้องมีการสร้าง รากแขนงใหม่ออกมาเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อที่จะดูดน้ำธาตุอาหารเนาะ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูระบบรากกับฟื้นฟูต้นที่อยู่เหนือดินเนี่ยมันก็ต้องทำไปพร้อมๆกัน อืม ก็นั่นแหละก็บำรุงใส่ปุ๋ย
พออาจารย์พูดอย่างนี้ปุ๊บผมอยากจะแชร์อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความเสี่ยง อีกเรื่องหนึ่งที่ ได้เห็นมา ก็คือความเสี่ยงที่ว่าปีนี้เอาผลผลิตมากพอปีหน้าต้นโทรมแล้วบำรุงไม่ทันจริงๆอาจารย์ เจอหลายสวน
อืม เขาไม่เรียกความเสี่ยงไหมคะ
เขาเรียกอะไรอาจารย์
<laughs> จริงๆเกษตรกรรู้อยู่ แต่ <laughs>
ราคามันจูงใจเหลือเกิน
เออใช่ใช่ ก็ไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรดี
เป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการ
เป็นจุดอ่อน <laughs> เป็นวีค
คือ มันมีคนที่ทำและสำเร็จก็มีนะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดอ่อนไหมหนึ่งเรา ต้องการผลผลิตเยอะแต่เราไม่ได้ประเมิน สภาพต้นของเราไง ใช่ไหมเราไม่ได้ประเมินว่าต้นเราเนี่ยพร้อมที่จะเลี้ยงลูกหรือไว้ลูกต่อต้นสักเท่าไหร่ และยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำสารด้วยเนาะ การชะลอการเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชะลอส่วนที่อยู่เหนือดินนะคะ มันมีผลต่อระบบรากด้วยตัวสารแพคโคเนี่ย เพราะฉะนั้น ต้นทุเรียนที่ทำสารเนี่ยการดูดน้ำดูดธาตุอาหารก็ลดลง เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งเราไปไว้ผลผลิตต่อต้นเยอะ ใช่ไหมฮะ กำลัง หรืออาหารที่สร้างขึ้นมาจากใบนี้ก็ต้องส่งมาเลี้ยงลูกอ่ะมันใช้พลังเยอะมาก ใช้กำลังเยอะมากเพราะว่าหนึ่งระบบรากเขาถูกจำกัด จากที่เคยดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลืออยู่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ธาตุอาหารดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้น้อยมันส่งผลต่อเรื่องของการสร้างอาหารของใบใช่ไหม ส่งผลต่อการสร้าง พลังงานของใบ การสร้างพลังงานของต้นที่จะมาเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเนี่ย เพราะนั้นต้นก็จะโทรมได้แล้วก็จะโทรมเยอะด้วยนะถ้าถ้าเทียบระหว่าง ทุเรียนที่ ทำธรรมชาติ กับทุเรียนที่ใช้สารแพคโค เป็นเชิงที่ เราอาจจะ ต้องการผลผลิตเยอะไปหน่อย อย่างที่บอกราคามันอาจจะจูงใจ
ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบกันตรงนี้
ตรงนี้
สำหรับเกษตรกรที่ถามมาว่าแผนการผลิตทุเรียนในแต่ละปีเป็นยังไง เราก็ได้เล่าไปแล้ว และอาจารย์ลำแพนก็พาชมสวนที่เขาทำตามแผนด้วยว่ามันได้ผลลัพธ์เป็นยังไง ก็ขอให้เกษตรกร ได้ลองศึกษาแล้วก็ นำไปคิด วิเคราะห์แยกแยะ เพื่อจะทำให้ตัวเองสามารถที่จะผลิตทุเรียนได้มีคุณภาพ มีปริมาณ ที่คุ้มค่าต่อการลงทุนขอบคุณอาจารย์ลำแพนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ